ไม่รับตำแหน่งใหญ่ แม่ทัพดังตอบชัดหลังเกษียณ พร้อมเรื่องดีๆ ที่คนไทยควรรู้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีเรื่องราวของแม่ทัพคนดังของเรามาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวกับชีวิตจริงหลังเกษียณของท่าน และยังสะท้อนถึงน้ำใจของคนไทยที่ส่งไปถึงแนวหน้าของเราด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ เรื่องราววันนี้มีหลายมิติเลย ทั้งเรื่องความศรัทธา ความเสียสละ และมุมมองชีวิตที่น่าเอาเป็นแบบอย่างด้วยค่ะ
เรากำลังพูดถึงแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินภาคกลางนี่แหละครับ ท่านแม่ทัพภาคที่สองที่อีกไม่กี่วันก็จะถึงกำหนดเกษียณอายุราชการแล้วคือปลายเดือนกันยายนนี้ ท่านก็เดินสายทำบุญอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ช่วงนี้
เห็นในภาพแล้วก็ชื่นใจแทนท่านนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนเนี่ยมาต้อนรับกันแน่นเลย มาถ่ายรูปมากอดมาให้กำลังใจกันเต็มที่จริงๆค่ะ
บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยนะครับ คือท่านแม่ทัพกุ้งเนี่ยได้เดินทางไปที่วัดสวนธรรมปิติที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ไปทำพิธียกเสาเอก เสาโท เจดีย์โนนเสาเอ งานนี้ไม่ได้มีแค่ท่านแม่ทัพนะครับ ยังมีเกจิดังอย่างหลวงปู่ศิลาสิริชันโท ท่านก็มาร่วมในพิธีด้วย
ฟังดูเป็นงานบุญใหญ่ที่มีความสำคัญจริงๆนะคะ แล้วทราบมาว่าท่านแม่ทัพเองก็ยังได้นำพระพุทธรูปโบราณไปถวายแด่หลวงปู่ศิลาในพิธีด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคุณผู้ชม คือระหว่างพิธีเนี่ยมันเกิดเรื่องที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจขึ้นมาเลยครับ มีพระอาทิตย์ทรงโกรธเกิดขึ้น และที่น่าแปลกคือมีแมลงปอจำนวนมากบินเข้ามาที่ลานพิธีเต็มไปหมดเลย บางคนก็จับกลุ่มคุยกันว่าเอ๊ะ นี่เหมือนนางฟ้าบินผ่าเลยนะ บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจมากๆเลยในวันนั้น
ฟังแล้วก็ขนลุกเลยนะคะ เหมือนธรรมชาติมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเลยค่ะ และนอกจากนี้ในงานบุญครั้งนี้ก็ยังมีบุคคลสำคัญอีกท่านมาร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ครับยังมีอาจารย์ธนิตสือลิกลิ่นดีครับ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเลยนะครับ ท่านก็มาเป่าขลุ่ยบรรเลงเพลง ถวายหลวงปู่ศิลา และให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับฟังกันศิลปินแห่งชาติมาด้วยตัวเองเลยนะ
วัฒนธรรมและศาสนารวมกันในงานเดียวเลยนะคะ สมกับเป็นงานบุญใหญ่จริงๆ แล้วยังมีการร่วมสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือทหารชายแดนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีคุณปุ่นสุธัญญาบุญสูง ท่านเป็นประธานบริษัทตรีเพชรอีซูซุนะครับ ได้มอบเหรียญทองคำพระโหลาให้กับท่านแม่ทัพภาคที่สอง เพื่อนำไปประมูลหารายได้ช่วยทหารชายแดนด้วยครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในงานบุญของท่านแม่ทัพ
เป็นการทำบุญที่ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่ยังเผื่อแผ่ไปถึงคนที่เสียสละเพื่อชาติด้วยนะคะ แล้วท่านแม่ทัพกุ้งเองล่ะคะ ท่านได้ออกมาพูดถึงเป้าหมายชีวิตหลังเกษียณบ้างไหมคะ
อันนี้แหละครับคุณผู้ชมเป็นประเด็นที่หลายคนอยากรู้ และเป็นสิ่งที่ท่านแม่ทัพพูดชัดเจนมากๆเลยนะครับ ท่านพลโทบุญสินเนี่ยบอกว่าหลังเกษียณอายุราชการ ท่านจะทำหน้าที่เป็นทหารกองหนุน ท่านจะขอขยับไปเป็นกองหนุนเพื่อช่วยเหลือคนเบื้องหน้าและจะเป็นพลเมืองดีของไทย
คำว่าทหารกองหนุนนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือยังไม่ได้วางมือจากภารกิจดูแลประเทศชาติ เพียงแต่เปลี่ยนบทบาทไปอยู่เบื้องหลังแทน
ถูกต้องเลยครับและประเด็นสำคัญที่ถูกถามก็คือเรื่องของตำแหน่งทางการเมืองครับเพราะมีบางคนเสนอข่าวไปว่าเอ๊ะเห็นตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมยังว่างอยู่นี่แม่ทัพกุ้งจะรับไหม
นั่นสิคะเพราะท่านก็เป็นบุคคลที่มีประสบการณ์ และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ถ้าท่านเข้าสู่การเมืองก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ แต่ท่านตอบว่ายังไงคะ
ท่านแม่ทัพกุ้งตอบชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ขอรับตำแหน่งทางการเมืองท่านขอทำหน้าที่ดูแลประเทศชาติในส่วนที่ท่านสามารถทำได้เท่านั้นเองครับฟังแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับ
แสดงว่าท่านยึดมั่นในอุดมการณ์การเป็นทหารที่ช่วยเหลือชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ไม่ได้มุ่งหวังเรื่องตำแหน่งหรืออำนาจทางการเมืองเลยนะคะ เป็นความคิดที่น่าชื่นชมจริงๆค่ะ
ครับและในงานบุญวันนั้นก็ยังมีการบูชาเหรียญอายุวัฒนโมอนปีหลวงปู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสดีสำหรับผู้ที่ศรัทธาจะได้ร่วมบุญด้วย
นอกจากเรื่องของท่านแม่ทัพกุ้งแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวของพระสงฆ์และชาวบ้านที่ร่วมกันส่งกำลังใจให้ทหารแนวหน้าด้วยใช่ไหมคะ อันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคนแนวหลังได้อย่างเป็นอย่างดีเลยนะครับมีพระราชวชิรศิลาจารย์ท่านเป็นพระสายวัดป่าจากลพบุรีพร้อมคณะชาวบ้านจากลำนารายท่านได้เดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อบริจาคสิ่งของเปิดโรงครัวปรุงอาหารและส่งเสบียงไปให้กำลังพลแนวหน้าครับ
ฟังดูแล้วก็อิ่มใจแทนทหารแนวหน้านะคะ การได้กำลังใจและเสบียงจากคนแนวหลังแบบนี้คงมีคุณค่าทางใจมากๆเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่อาหารและสิ่งของนะครับแต่ยังมีเรื่องของขวัญกำลังใจทางด้านจิตใจด้วยคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับคือพระสายป่าหลายรูปท่านช่วยกันลงเลขยันต์ครับ
ลงเลขยันลงที่ไหนคะ
ท่านลงบนแผ่นเหล็กสีขาวแล้วก็นำแผ่นเหล็กตัวเนี้ยไปยัดใส่เสื้อเกราะเพื่อส่งไปให้ทหารแนวหน้าครับต้องบอกว่าทั้งแผ่นเหล็กและเสื้อเกราะทั้งหมดเนี่ยผ่านพิธีการปลุกเสกเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจในการป้องกันกระสุนและให้ทหารแนวหน้าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างปลอดภัย
แผ่นยันในเสื้อเกราะเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เหมือนมีเกราะป้องกันสองชั้น ทั้งเกราะจริงและเกราะใจเลยค่ะ แล้วมีจำนวนเท่าไหร่ที่จัดส่งไปคะ
จัดส่งไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ ตัวเพื่อให้กำลังพลแนวหน้าได้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ต่อไปนี่คือสิ่งดีๆที่คนแนวหลังตั้งใจส่งต่อให้กำลังพลแนวหน้าจริงๆครับ
นี่แหละค่ะที่เรียกว่าทัพหลังหนุนทัพหน้าอย่างแท้จริง เป็นกำลังใจที่ส่งไปถึงแนวหน้าได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมคงจะคุ้นเคยกันดีเราย้ำกันตลอดว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องท้องอิ่มมีกำลังมีแรงสู้ต่อได้ วันนี้เนี่ยกองทัพภาคที่ สอง ก็ได้โพสต์คลิปบรรยากาศของชุดสูตรกรรม หรือชุดประกอบอาหารของกองร้อยเนี่ยที่เขาปรุงแต่งอาหารเสร็จเรียบร้อย พร้อมส่ง พร้อมเสิร์ฟถึงกำลังพลแนวหน้าเลยครับ
แสดงว่าเรื่องของเสบียงอาหารนี่สำคัญไม่แพ้เรื่องขวัญกำลังใจเลยนะคะ เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้ทหารของเรามีพลังในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ที่สะท้อนเห็นถึงน้ำใจ ความเสียสละ และความร่วมมือร่วมใจของคนไทยในทุกภาคส่วนจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวถัดไปนะครับ
เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ